สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสุรินทร์กินเที่ยวคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็มาบ้านเนาะค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด ปกติก็ทำงานอยู่กรุงเทพฯล่ะค่ะ พอดีมาธุระเนาะค่ะ เรื่องลูกชาย พาลูกชายไปเรียนจ้า หลังจากส่งลูกชายแล้วเนาะค่ะ เสร็จธุระเพิ่นแล้ว ก็เลยมาหาแนวกินแลงกันล่ะจ้า มื้อนี้ ไปหากินอยู่ไกลดอกค่ะ หากินอยู่ในสระนี่ล่ะ ปลาก็เป็นปลาธรรมชาติแหน่เนาะค่ะ กะเลี้ยงนำแหน่ แต่กะบ่เหลือดอกค่ะ คนกะมาหลอยเรื่อยค่ะพี่น้อง บ่มีคนเฝ้าเนาะ สระกะอยู่ห่างจากหมู่บ้านเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้มีผู้เฝ้า เพิ่นกะมาลักกินเรื่อยล่ะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ให้หมู่เพิ่นกินนำแหน่เนาะ แบ่งๆกันไปเนาะค่ะ บ่เป็นหยังดอก นี่ล่ะจ้า ก็ได้ทีมงานเพิ่นเนาะค่ะ ทีมงานมืออาชีพเพิ่น ทีมงานหาปลาล่ะค่ะ หมู่ข้อยเองก็หาบ่เป็นดอกพี่น้อง ได้แต่กินล่ะจ้า <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ สำหรับผู้เพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางกรุงเทพฯหรืออยู่ทางต่างประเทศเนาะค่ะ เห็นแล้วเพิ่นก็สิได้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ก็สิมีตัวป่วนประจำทีมงานล่ะค่ะ พู้นน่ะ ว่ายน้ำอยู่พู้น ก็สิบ่ค่อยดื้อปานใดดอกค่ะ บ้านเฮาก็บรรยากาศดีดีเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณ 4 โมงกว่าๆเนาะพี่น้อง อากาศก็เป็นสีครึ้มๆแหน่ล่ะค่ะ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ ข้อยละอยากให้ฝนตกเด้พี่น้อง ข้อยมักมักอยู่บ้านนอกฝนตก ข้อยมักบรรยากาศบ้านนอกเวลาฝนตกแฮงจ้ะ เย็นสบายแฮง พี่น้องเชื่อบ่ ข้อยมาบ้านนอก ข้อยบ่อยากกลับไปกรุงเทพฯเลย แต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮาก็จักสิหาเงินแนวใด ไปอยู่กรุงเทพฯก็คือจั่งมีงานมีการเฮ็ดประจำแหน่ ทุกมื้อนี้ค่าครองชีพมันก็สูงเนาะค่ะ ก็ต้องสู้กันต่อไปล่ะจ้า บ่อยากไปก็ต้องจำเป็นต้องไปล่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็มีค่าใช้จ่าย ไดสิลูกเรียนหนังสือ ไดจะค่าเทอม ไดสิค่าห้องพัก อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีค่าเทอมค่าห้องพักคือข้อยก็ได้ สู้ๆกันต่อไปล่ะเนาะค่ะเนาะ เพื่ออนาคตของลูก มาเว้าเรื่องปลาเฮาดีกว่า ก็บ่ได้ลงหว่านแหนำเพิ่นดอกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงโคกล่ะจ้า กะเพิ่นหว่านแหเนาะพี่น้อง เห็นผักเกษตรน้ำงาม ผักเกษตรน้ำก็งามๆเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเอามาปลูกไว้ ฮ้องเอิ้นเพิ่น เก็บผักเกษตรน้ำมาให้ข้อยนำแหน่ พะนะ เพิ่นก็เลยลาวขึ้นมาให้เนาะพี่น้อง นี่ก็เลยนั่งเด็ดนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง แนวกินแลงข้อย ผัดเกษตรน้ำจ้า ผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บๆเด้อค่ะ ผักเกษตรน้ำอ่อนๆเลยจ้า เมนูแลงนี่ก็มีผัดผักเกษตรน้ำกับต้มปลาแหละค่ะ ปลาก็สิมีปลานิลเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอันนั้นมาปล่อยไว้ ปลานิล ปลาข่อ ไปจั่งซั้นล่ะค่ะ พอได้กินอยู่ นี่ล่ะจ้า หมู่เพิ่นก็พากันอันนี้เนาะค่ะ ดึงขึ้นมา มันก็สิเอายากแหน่จักหน่อยอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าปลาผักเกษตรมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปนี่ก็บ่ทันได้ผ่านนำเพิ่นดอกค่ะ แต่ก็ขยันลงไปซั้นล่ะ เพื่อเพิ่นเหลือโตนเนาะพี่น้อง เห็นลงทุกมื้อ เพื่อเพิ่นเห็นใจเนาะค่ะ บางคนก็อาจสิว่าช่องข้อยไร้สาระเด้อพี่น้องเด้อ แต่ข้อยก็มีความสุขในสิ่งที่ข้อยเฮ็ดเนาะพี่น้อง ผู้ใดว่าจั่งใดก็ซ่างเพิ่นเถาะจ้า นี่ล่ะค่ะ เริ่มเอาขึ้นมาแล้ว ปลาก็สิได้นี่ล่ะค่ะ ได้ปลานิลปลาหยังหลายอยู่ดอกจ้า